สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เรียกว่าใกล้ตัวมากๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ฟังหลาย ๆ ท่านที่อายุอาจจะเท่าเลข 4 เลข 5 หรือใครก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เข่าเราไม่เหมือนเดิมนะ อาจจะแค่ตึง ๆ ตอนเช้า หรือเวลาขยับแล้วมีเสียงแปลกๆก๊อบแก๊บอะไรแบบนี้ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มารอบนี้ก็มีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งบทความสุขภาพ ผลสรุปงานวิจัย แล้วก็มีเหมือนเป็นบันทึกประสบการณ์ส่วนตัวด้วย ดูเหมือนประเด็นหลักๆ ที่คนสนใจกันก็คือทำไมปวดเข่า แล้วจะดูแลตัวเองยังไง โดยเฉพาะเรื่องอาหารเสริมเนี่ยค่ะ โอ้โห ในตลาดนี้เยอะมากจะเลือกยังไงดี
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องที่คนถามเยอะจริง ๆ เพราะข้อเข่าเนี่ยซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ อย่างในเอกสารกายวิภาคที่เราดูกันมาเนี่ยเขาอธิบายว่ามันไม่ใช่แค่กระดูกสองท่อนมาต่อกันเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นระบบเลย มีทั้งกระดูกต้นขา หน้าแข้ง ลูกสะบ้า แล้วก็มี กระดูกอ่อนที่คลุมผิวข้อไว้ เหมือนเป็นเบาะ มีน้ำหล่อเลี้ยงข้อให้มันลื่นๆ มีหมอนรองกระดูก เส้นเอ็นยึดไว้ กล้ามเนื้อรอบๆอีก ทุกอย่างต้องทำงานสัมพันธ์กันหมดเลยครับ พออายุมากขึ้น หรือใช้งานหนักๆ ซ้ำๆ อย่างข้อมูลก็ชี้ไปที่กลุ่มคนน้ำหนักเยอะ หรือเคยบาดเจ็บมาก่อน มันก็เริ่มเสื่อมได้ เกิดปวดบวมตึงข้อฝืดข้อติดอะไรพวกเนี้ยครับ การเข้าใจภาพรวมตรงนี้ก่อนก็น่าจะดีครับ
ใช่เลยค่ะ พอเริ่มมีสัญญาณเตือน หลายคนก็จะมองหาตัวช่วย อย่างในบันทึกที่ท่านผู้ฟังบางท่านเขียนมาก็บอกว่าสับสนมากเวลาจะไปซื้ออาหารเสริม มันเยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันเลยคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแบบไหนมันจะใช่สำหรับเราที่สุด อันนี้แหละที่เราจะมาลองแกะรอยข้อมูลกันวันนี้ค่ะ งั้นเริ่มกันที่ตัวฮิตๆก่อนเลยไหมคะ ที่คนพูดถึงกันเยอะๆ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ตัวแรกเลยเจอบ่อยมากคือกลูโคซามีน เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในน้ำหล่อเลี้ยงข้อแล้วก็กระดูกอ่อนด้วย เน้นช่วยเรื่องเพิ่มความหล่อลื่น ลดการเสียดสี น่าจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มรู้สึกข้อฝืด ขัดๆ หรือมีเสียงในข้อ
ครับกลูโคซามีนนี่เน้นไปทางหล่อลื่นกับเสริมโครงสร้างของเหลวในข้อเป็นหลัก แต่ก็มีข้อมูลบางชิ้นนะครับที่เราเห็นมาก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน เรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ เมื่อเทียบกับยาหลอก หรือความต่างระหว่างชนิดซัลเฟตกับไฮโดรคลอไรด์อันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่บ้าง ทีนี้ถ้าขยับมาดูอีกตัวที่ฮิตไม่แพ้กันเลยนะครับ ในเอกสารชุดนี้คือ Collagen Type II หรือบางทีก็เรียก UCI
อ๋อ Collagen Type 2 ตัวนี้มันต่างจากกลูโคซามีนยังไงคะ ในข้อมูลเขาว่าไงบ้างคะ
จุดเน้นมันต่างกันครับ ถ้ากลูโคซามินเน้นน้ำหล่อเลี้ยงใช่ไหมครับ Collagen Type 2 เนี่ย ตามข้อมูลวิชาการที่ได้มาเขาก็บอกว่าเป็นโปรตีนหลักของตัวกระดูกอ่อนเลย คือเข้าไปช่วยเสริมสร้างหรืออาจจะซ่อมแซมส่วนที่มันสึกไป แล้วก็มีข้อมูลบางชิ้นบอกว่าไอ้ตัว Collagen Type 2 ชนิดที่ไม่ผ่านการแปลงสภาพหรือ undenaturated เนี่ย มันอาจจะไปช่วยปรับการทำงานของภูมิคุ้มกัน ลดอักเสบที่เกิดจากภูมิคุ้มกันเราเองไปทำลายกระดูกอ่อน ซึ่งกลไกนี้จะต่างจากกลูโคซามีนไปเลย กลุ่มเป้าหมายที่ข้อมูลชี้ว่าน่าจะได้ประโยชน์ ก็เลยเป็นคนที่มีการสึกของกระดูกอ่อนชัดเจนขึ้น หรือเจ็บเวลาลงน้ำหนักเองตอนเดินนานๆ ขึ้นลงบันไดอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะ นอกจาก 2 ตัวนี้แล้วก็ยังมีพูดถึงตัวอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างพวกสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี E ซิงค์ ซีเลเนียม ที่งานวิจัยบางชิ้นก็บอกว่าช่วยปกป้องเซลล์ข้อต่อได้ แล้วก็มีกลุ่มสมุนไพรอย่างในบันทึกเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือก ก็พูดถึงขมิ้นชันที่มีเคอร์คูมินช่วยลดอักเสบ หรือแม้แต่ถั่งเช่าที่พูดกันเยอะเรื่องบำรุงกำลังต้านอักเสบ เดี๋ยวเราอาจจะได้คุยรายละเอียดขึ้นค่ะ แต่ทีนี้สิคะคำถามสำคัญเลยที่หลายคนเจอเหมือนในบันทึกประสบการณ์ที่ได้มา มีคนเล่าว่า ลองซื้อตามที่เขาว่าดี หรือเห็นโฆษณาแล้วน่าสนใจมาก พอกินไปสักพัก เอ๊ะทำไมไม่เห็นผลเหมือนที่คิด หรือรู้สึกว่าเสียเงินเปล่าไปเลย ตรงนี้ในข้อมูลต่างๆ เขามีคำอธิบายหรือข้อสังเกตยังไงบ้างคะ
แล้วข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปหลายสาเหตุเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือการเลือกไม่ตรงจุด อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น อาการแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแค่เริ่มฝืดๆ บางคนอักเสบเรื้อรังจากข้อเสื่อม บางคนอาจจะปัญหาที่เส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อรอบเข่ามันอ่อนแรง พอเลือกกินตัวที่เน้นอย่างเดียว เช่น เน้นหล่อลื่นแต่จริงๆเราอักเสบเยอะ หรือเน้นแค่กระดูกอ่อน แต่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอ มันก็อาจจะไม่เห็นผลชัดเจนเท่าที่ควร
หมายความว่าเราต้องรู้ปัญหาตัวเองให้ชัดก่อน
ใช่ครับ การเข้าใจสภาพตัวเองนี่สำคัญมาก อีกประเด็นที่ข้อมูลเน้นคือเรื่องปริมาณสารสำคัญหรือ dosage แล้วก็คุณภาพวัตถุดิบด้วยครับ บางทีมีสารนั้นจริง แต่ปริมาณต่อเม็ดมันน้อยไป ไม่ถึงระดับที่งานวิจัยเขาบอกว่าน่าจะเห็นผล หรือวัตถุดิบอาจจะไม่ได้มาตรฐาน การดูดซึมก็ไม่ดี อันนี้ก็มีผลหมดเลยครับ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกอย่างคือระยะเวลาครับ การเห็นผลเนี่ยมันต้องใช้เวลา งานวิจัยส่วนใหญ่ก็ตามผลกันเป็นสัปดาห์ เป็นเดือนนะครับ จะหวังว่ากินไม่กี่วันแล้วดีขึ้นเลย อาจจะเร็วไปหน่อย โดยเฉพาะกับข้อเสื่อมที่มันสะสมมานาน และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ปัจจัยร่วมอื่น ๆ ครับ พวกน้ำหนักตัว พฤติกรรมการออกกำลังกาย ถ้าเรากินอาหารเสริม แต่ยังน้ำหนักเกินเยอะๆ นั่งผิดท่า ทำงานหนักเหมือนเดิม อาหารเสริมอย่างเดียวก็อาจจะสู้ปัจจัยลบพวกนี้ไม่ไหวครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนต้องดูแลกันทั้งระบบจริง ๆ ทีนี้ในข้อมูลที่เรามีพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อ nsky ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนเขาพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องความไม่ครอบคลุมนี่แหละ โดยรวมหลายๆอย่างไว้ในเม็ดเดียวเลย ทั้งป้องกันบำรุงฟื้นฟู ลองมาดูรายละเอียดตรงนี้กันหน่อยดีไหมคะ
ได้ครับ จากข้อมูลผลิตภัณฑ์และบทความเกี่ยวกับ nsky ที่เราได้มานะครับ ดูเหมือนแนวคิดหลักคือการใช้ synergy หรือการทำงานเสริมกันของส่วนผสมหลาย ๆ อย่าง ตัวชูโรงที่เขาเน้นเลยคือถั่งเช่าทิเบตแท้ครับ ซึ่งข้อมูลบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่หายาก แพง สรรพคุณตามตำราจีนคือบำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพ ต้านอนุมูลอิสระ ลดอักเสบจากข้างใน ซึ่งอาจจะไปช่วยจัดการต้นเหตุการปวดการเสื่อมได้
แล้วก็มี Collagen Type 2 ด้วยใช่ไหมคะ ที่เราเพิ่งคุยกัน
ใช่ครับ ในข้อมูล nsky บอกว่าใช้ Collagen Type 2 ชนิด undenatured หรือ UCIC ก็ตรงกับแนวทางที่เน้นฟื้นฟูกระดูกอ่อน ลดเสียดสี แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องปรับสมดุลภูมิคุ้มกันที่ข้อเข่าอย่างที่ว่าไป แต่ที่น่าสนใจเพิ่มในสูตรนี้ตามเอกสารคือ เขาใส่ตัวอื่นมาเสริมอีกหลายตัวเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ ดูเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ให้มานะ นอกจาก 2 ตัวหลักก็มี L-กลูตามีน อันนี้เป็นกรดอะมิโน ข้อมูลบางชิ้นบอกว่า นอกจากจะสำคัญกับกล้ามเนื้อแล้ว อาจจะมีผลกับสมองความจำด้วย มีวิตามิน B12 อันนี้จำเป็นกับระบบประสาทเม็ดเลือดแดง มี zinc amino acid chelate เขาบอกว่าเป็นฟอร์มที่ดูดซึมง่าย ช่วยเรื่องเอนไซม์ กล้ามเนื้อ กระดูก แล้วก็มีเบต้ากลูแคนจากยีสต์ 85%ตัวนี้ข้อมูลเน้นว่าช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาว เสริมภูมิคุ้มกันโดยรวม อาจจะช่วยลดเสี่ยงอักเสบเรื้อรังหรืออักเสบซ้ำซ้อนได้
โห รวมไว้เยอะจริง ๆ ค่ะ เหมือนจะมีสมุนไพรอีกตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือสารสกัดจากปัญจขันธ์หรือเจียวกุหลานที่บางคนเรียกโสมใต้ ตัวนี้ข้อมูลบอกว่าเป็น adaptogen คือช่วยปรับสมดุลร่างกาย ลดเครียดทำให้ผ่อนคลาย ซึ่งอันนี้อาจจะเชื่อมโยงกับที่บางคนในบันทึกประสบการณ์บอกว่านอนหลับดีขึ้นด้วยแนวคิดการรวมสารหลาย ๆ กลุ่ม ทั้งสมุนไพรบำรุงข้อต่อ วิตามิน แร่ธาตุ สารเสริมภูมิคุ้มกัน ดูเหมือนเป็นการพยายามจะตอบโจทย์ปัญหาข้อเข่าที่มันซับซ้อนจากหลาย ๆ มุมในตัวเดียวเลยครับ
แล้วเรื่องความสะดวกในการทานล่ะคะ เขาว่าไงบ้างคะ
อันนี้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ก็เน้นครับว่าออกแบบมาให้ง่าย แค่วันละ1เม็ดอาจจะก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ ก็น่าจะทำให้ทานต่อเนื่องได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องวุ่นวายหลายเม็ดหลายเวลา
ทีนี้มาดูที่ผลลัพธ์จากผู้ใช้กันบ้างค่ะ ในข้อมูลที่รวบรวมมามีอ้างถึงประสบการณ์คนที่ได้ลองใช้ nsky โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายหลักเลย วัย 40-50 ปีขึ้นไป ที่ปวดเข่าเรื้อรัง เดินขึ้นลงบันไดแล้วเจ็บ หรือนั่งพับเข่าแล้วดังกรอบแกรบ พบว่าหลายคนที่ทานต่อเนื่องสัก2-4 สัปดาห์เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น เช่น ปวดน้อยลง ขยับข้อได้คล่องขึ้น ไม่ติดขัดเหมือนเดิม บางคนในบันทึกก็บอกว่ารู้สึกร่างกายโดยรวมกระปรี้กระเปร่าขึ้นด้วยค่ะ
สมดุลร่างกายโดยรวม แต่แน่นอนครับ การดูผลจากประสบการณ์ผู้ใช้ ก็ต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังนิดนึง เพราะอาจจะมีปัจจัยอื่น หรือ placebo effect ร่วมด้วยได้เสมอ แต่ข้อมูลพวกนี้ก็สะท้อนผลในมุมของผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งครับ
แล้วมีกรณีอื่นอีกไหมคะ นอกเหนือเรื่องเข่าโดยตรง
มีพูดถึงในบันทึกบางส่วนครับ ว่าบางคนที่มีปวดหลังปวดเอวร่วมด้วย จากการนั่งทำงานนานๆท่าเดิมๆ ก็รู้สึกว่าอาการพวกนี้ดีขึ้นด้วยๆซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับการที่ร่างกายแข็งแรงขึ้น หรือการอักเสบในตัวลดลง แต่แน่นอนครับ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่ง ไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์โดยตรงนะครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วในแง่ความปลอดภัยล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีเน้นย้ำเรื่องนี้ยังไงบ้าง ทั้งกับ nsky หรืออาหารเสริมอื่น ๆ ทั่วไปเลย
สำคัญที่สุดเลยครับเรื่องนี้และข้อมูลที่เรามีก็ให้ความสำคัญมาก อย่างแรกเลยที่แนะนำเสมอ คือเช็คเลขอย.ครับ เลขสารบบอาหารบนฉลาก ให้มั่นใจว่าได้รับอนุญาต ผลิตตามมาตรฐาน อย่างกรณี nsky ข้อมูลก็ระบุว่ามีอย.ชัดเจน มีรับรอง GMP ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ
แล้วเรื่องส่วนผสมหรือข้อควรระวังอื่น ๆ ล่ะคะ
ต้องดูละเอียดเลยครับ ข้อมูลผลิตภัณฑ์ nsky ก็บอกว่าไม่มีสเตียรอยด์หรือยาแก้ปวด NSAIDs ซึ่งก็ดีสำหรับการทานต่อเนื่อง แต่ก็มีคำเตือนชัดเจนนะครับว่า เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน และห้ามใช้ในผู้ที่มีท่อน้ำดีอุดตัน อันนี้น่าจะเกี่ยวกับส่วนผสมบางตัว เช่น สมุนไพร ข้อควรระวังพวกนี้ต้องเช็คเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ต้องดูว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรที่อาจจะขัดกันไหม แพ้อะไรหรือเปล่า การปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเริ่มทานตัวใหม่ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวหรือกินยาอื่นอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่แนะนำมาก ๆ ในเอกสารทางการแพทย์แทบทุกฉบับเลยครับ
เจนมากค่ะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้ ดูเหมือนว่าการจะเลือกอาหารเสริมดูแลข้อเข่าให้ตรงจุดจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เลือกตามๆกัน แต่ต้องเริ่มจากเข้าใจปัญหาตัวเองก่อนว่า เราปวดจากอะไร ฝืด อักเสบ กระดูกอ่อนสึก แล้วค่อยไปดูสูตรที่มันครอบคลุมปัจจัยพวกนั้น ทั้งลดอักเสบ ฟื้นฟูกระดูกอ่อน เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยง หรือเสริมกล้ามเนื้อรอบเข่า ซึ่งผลิตภัณฑ์อย่าง nsky ที่ข้อมูลชุดหนึ่งให้รายละเอียดมา ก็เป็นตัวอย่างแนวคิดที่พยายามรวมหลาย ๆ อย่างไว้ในที่เดียว เพื่อความสะดวกและตอบโจทย์แบบองค์รวม
ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำเป็นพิเศษเลย และเป็นสิ่งที่เอกสารสุขภาพทุกชิ้นที่เราดูเน้นตรงกัน คือต้องไม่ลืมว่าอาหารเสริม ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตาม เป็นแค่ส่วนเสริมหรือตัวช่วยเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทดแทนการดูแลสุขภาพพื้นฐานได้เลย การดูแลสุขภาพข้อเข่าจริง ๆ จัง ๆ แบบยั่งยืนต้องปรับพฤติกรรมเป็นหลัก ทั้งคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ ลดภาระที่เข่าต้องแบก ออกกำลังกายให้ถูกวิธีสม่ำเสมอ สร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรง ช่วยพยุงข้อ ปรับท่าทางในการทำงานในชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงการนั่งยืนท่าเดิมนานๆ หรือใช้งานเข่าหนักเกินไป และแน่นอน ถ้ามีอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรักษาให้ถูกต้องเสมอ การผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ถึงจะให้ผลดีที่สุดในระยะยาวครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นภาพรวมที่ครบถ้วนจริง ๆ ทีนี้นอกจากเรื่องพื้นฐานเหล่านี้แล้ว มีประเด็นไหนที่น่าสนใจอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังลองไปคิดต่อยอดดูไหมคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด
นี่คือประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ จากที่ข้อมูลบางส่วนเริ่มพูดถึงแนวคิดเรื่องการดูแลเฉพาะบุคคล หรือ personalized care มากขึ้น ในอนาคตเนี่ยการเลือกอาหารเสริม หรือแนวทางการดูแลข้อเข่า อาจจะไม่ได้อิงแค่กับอาการทั่วๆไป หรือสูตรสำเร็จรูปอย่างเดียว แต่อาจจะลงลึกไปถึงปัจจัยทางพันธุกรรม ไลฟ์สไตล์ หรือแม้แต่จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา ซึ่งมีงานวิจัยบางชิ้นเริ่มชี้ว่าอาจจะมีผลต่อการอักเสบในร่างกาย รวมถึงข้อต่อด้วยนะครับ ลองคิดตามดูว่าถ้าวันหนึ่งเราวิเคราะห์ปัจจัยเหล่านี้ของตัวเองได้ละเอียด แล้วเลือกการดูแลที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะได้จริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการดูแลสุขภาพข้อเข่าไปได้ขนาดไหน ก็น่าติดตามครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าการพูดคุยวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้มุมมองใหม่ๆ กับท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะท่านที่กำลังเจอปัญหาเรื่องเข่าหรือกำลังมองหาแนวทางดูแลตัวเองอยู่นะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ